ชุดนี้ก็เป็นชุดจูนพลังนะ จูนพลังต่างมิติใช้ มากมายอันนี้ก็จะเป็น สายอากาศอันหนึ่งเหมือนกัน สายอากาศอันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กหน่อยนึงแต่ว่าคลื่นความถี่คนละคลื่นนะ อันนี้มันต้องใช้ใหญ่แต่ว่าความ เทิร์นการหมุนของ รอบการหมุนนี่ก็จะน้อย น้อยหน่อยนึง ซึ่งให้ในย่านความถี่ที่สูง ความถี่สูงเราต้องใช้ใหญ่หน่อยนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคลื่นพลังงานหินที่ บางทีก็ สามารถที่จะจูน ต่างมิติมาได้ ในบางส่วนเหมือนกันเนาะ อันนี้ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นที่ได้เอาไปใช้ ในเรื่องของเตียง ที่เตียงที่ต้องใช้นะ อันนี้ในชุดของเรื่องของพลังงาน เรื่องของพลังงานในเชิงของ จิตวิญญาณ ในเชิงจิตวิญญาณนะ แล้วก็มีผสมพลังชีวิตอาจจะมีเรื่องของหิน มาด้วยหินเนี่ยช่วยด้วย ใช้หินช่วยในเรื่องของทั้งพลังชีวิตแล้วก็ พลังของจิตวิญญาณแต่ว่าการเหนี่ยวนำเนี่ยเราใช้เป็นขดลวดเหนี่ยวนำ ทั้งสนามแม่เหล็กแล้วก็คลื่นพลังชีวิตแล้วก็ พอมันสมดุลในระบบของมันแล้วเนี่ยมันก็จะ สามารถที่จะ เรโซแนนซ์ พลังต่างมิติเข้ามาได้ อันนี้ก็ให้ดูนะ